ต่อไปนะครับระยะ ยี่สิบห้า เมตร ลูกวิน กับ เช็ดดิดนะครับลูกวินกับเช็ดดิด ลูกวินเดี๋ยวผม เอาเป็นลูกแรกเลย เดี๋ยวเช็ดดิดลูกสอง วินเป้าซ้ายนะครับ เช็ดดิดฮะ ไปดูกลุ่มกระสุน กลุ่มกระสุนระยะ ยี่สิบห้า เมตรกับแคทมาสามสิบ นิ้วตัวนี้ นะครับเป้าซ้ายเป็นวินเชสเตอร์ปลอกดำนะครับกลุ่มกระสุนครบเลยครับครบทุกเม็ดครับ เก้าเม็ดครบเลยนี่ ประมาณกี่นิ้วเนี่ยความกว้าง สิบสอง สิบสาม นิ้วประมาณนี้อันนี้คือลูกวินเชสเตอร์เดี๋ยวต่อไปไปดูลูกเช็ดดิด นะครับ เช็ดดิดนี่กลุ่มแน่นนะ เรียงเม็ดเลยสอง สี่ หก แปด เก้า ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ถ้าเป็นสัตว์ก็โดนเต็มๆนะครับยังไงก็อยู่ในตัวสัตว์ถ้าเป็นคนก็คง ได้ได้ได้ยุ่งยุ่งหลายเรื่องแน่นอน นะครับ กลุ่มประมาณนี้ครับ เห็นเห็นครับอันนี้วินอันนี้เช็ดดิด ความแน่น ความสวยงาม นะครับไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ถือว่าโอเคครับใช้ได้แต่ลูกวินเตะหนักกว่าเช็ดดิดก็โอเค นะครับเช็ดดิดกำลังดี นะครับ